แต่ป๊าป๊าพูดฝาไม่น่ารักนะคะป๊าป๊าอยู่ไหน
เก่ง
พี่แมนปุ้มอยากทาเล็บเจลแบบนี้อะกำลังเป็นเทรนด์เลยอยากทาสีแดง
แล้วไม่ให้ทา
ปุ้มอยากทานะ
เล็บจงเล็บเจลอะไรไม่ทาอะไรสาระ ไป
อุ้ยแค่นี้ก็ไม่ได้ พี่คะ
เป็นไรคะ
พี่แมนไม่ให้ปุ้มทาเล็บเจลอ่ะปุ้มอยากทาเล็บบ้า
ไหนคุณปื้ม
เนี่ยอยากทาแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรรอแป๊บนึงคุณปื้ม
รอตรงนี้ค่ะ รอตรงนี้นั่งลงค่ะ
พี่จะทาให้ปื้มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะคุณปื้ม
อะไรอ่ะพี่
ลองแกะดู
มันไม่มีเครื่องทำเล็บอะไรเลยเหรอคะ
ก็นี่ไงเขาทามาให้เสร็จแล้วเห็นไหมสวยด้วยอ่ะ
เนี่ยเล็บ
นวัตกรรมอะไรของพี่เนี่ย
ก็นี่ไงก็ทาให้แล้วเนี่ยเออเนี่ยใส่ไปเลยก็ได้ทาเล็บละลองใส่ลองใส่
ปุยเมฆทาเล็บกับหมามาไหมคะ
ทำค่ะ
อุ้ยของพี่อ้อมเนียนมากใส่ขายาวอ่ะ
เนาะ ไหนขอดูคุณแม่หน่อย
ไหนปุยเมฆดูสิโอ้ยปุยเมฆก็ทา
โอ้โห สวยแน่เลย
ไอ้ปื้ม
อะไร
ฉันบอกเธอว่าอย่าทาเล็บไงเธอทำอีกแล้วฮะ
โอ้ยพี่ดูดีๆสิคะ
ป๊าดูดีๆสิคะแล้วหนูสวยไหมคะ
ไหนเฮ้ยอะไรของเธอเนี่ย
พี่อ้อมหามาค่ะ
เฮ้ยของพี่อ้อมเนียนว่ะ
ทุกคนเล็บปื้มสวยไหมคะ สีแดงสมใจเลยค่ะ มันมีสีอื่นอีกไหมคะ
นั่นไงคะนู่นนู่นของเก๋สีม่วงของพี่สีน้ำเงินเห็นไหม
อ๋อ ของปุยเมฆสีชมพู
ใช่
แต่ป๊าป๊าพูดฝาไม่น่ารักนะคะป๊าป๊าอยู่ไหน
เก่ง